สวัสดีครับผม KPCP DIY นะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับก็เช่นเคยนะครับผมก็ได้เอาวัตถุมงคลนะครับของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโม นะครับจังหวัดนครสวรรค์นะครับมาให้เพื่อนๆได้รับชมอีกหนึ่งรุ่นนะครับผม ที่เพื่อนๆเห็นกันอยู่นะครับ อันนี้ก็มี การทำกล่องนะครับที่สวยงามมากเลยทีเดียวนะครับ เหรียญแจกทาน100 ปีนะครับเหรียญแจกทาน100 ปี นะครับเดี๋ยวเรามารับชมกล่องกันก่อนนะครับ อันนี้ผมก็ได้เช่าบูชามานะครับได้เช่าบูชามาด้วยกันทั้งหมด11องค์นะครับ11องค์ด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกล่องกันใกล้ๆนะครับ แค่กล่องก็ทำได้สวยงามมากนะครับ นี่นะครับ ตัวหนังสือก็เป็นสีทองเลยนะครับ เหรียญแจกทาน100 ปีนะครับ พระราชมงคลวัชราจารย์นะครับ หลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมวัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์นะครับ อันนี้นะครับกล่องก็สวยงามเลยทีเดียวนะครับตรงด้านบนของกล่องทางด้านขวามือนะครับ ก็จะมีพศนะครับ 2564/65 นะครับ 2564/65 อันนี้ทำกล่องก็ออกมาได้สวยงามเลยทีเดียวนะครับ นะครับตัวหนังสือสีทองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้วยกันเลยนะครับว่า11องค์นะครับที่ผมได้เช่าบูชามานะครับ มีเนื้ออะไรบ้างนะครับมีเนื้ออะไรบ้างเดี๋ยวเรามา รับชมกันเลยนะครับ แล้วก็ดูลักษณะของเหรียญด้วยว่าเป็นยังไงนะครับเหรียญแจกทาน100 ปีนะครับหลวงพ่อพัฒน์นะครับ ผมก็จะทำการเปิดกล่องเลยแล้วกันนะครับ องค์แรกนะครับผมได้ ปั๊บ นี่นะครับ เดี๋ยวผมเอาออกจากตัวกล่องแล้วกันนะครับ นี่นะครับอันนี้ผมไม่ขอแกะซีลนะแล้วกันนะครับ เพราะว่าเป็นพระที่ผมเช่ามาแล้ว จะเก็บไว้นะครับก็เลยไม่อยากแกะออกจากตัวถุงซีลนิดนึงนะครับ ตรง ด้านล่างของเหรียญนะครับ ด้านล่างของเหรียญ ก็จะเป็นคำว่าพระราชมงคลวัชราจารย์นะครับ กล้องผมก็ไม่ซูม พอดีผมก็ถ่ายตอนกลางคืนด้วยนะครับ นี่นะครับ พระราชมงคลวัชราจารย์วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์นะครับ อันนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านก็จะนั่งอยู่บนโต๊ะนะครับ แล้วก็มี พัดยศนะครับแล้วก็มีตาลปัตรนะครับ ขวาซ้ายนะครับ อันนี้ก็เป็นรูปทรงของเหรียญก็เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมนะครับรูปทรงสี่เหลี่ยม ก็ถือว่าทำได้สวยงามนะครับ อันนี้ก็เป็นพัดยศนะครับ ชั้นราชนะครับชั้นราช เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะครับด้านหลัง ของเหรียญนะครับจะเป็นยังไงนะครับ ด้านหลังของเหรียญเหรียญนี้นะครับก็จะเป็นยันมินะครับยันมิ แล้วก็จะมีต่อโค้ดตรงนี้นะครับ ต่อโค้ดตรงนี้ทดปนะครับทดป เดี๋ยวผมส่องกล้องไม่ทราบว่าจะมองเห็นกันหรือเปล่านะครับ ตัวหนังสือก็จะเล็กมากนะครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้น่าจะมองเห็นกันอยู่นะครับนี่นะครับทดป อันนี้ก็คือเป็นเหรียญทองแดงมันปูนะครับทองแดงมันปู นะครับอันนี้ก็เป็นยันมินะครับ อันนี้ก็เป็น ต่อโค้ดหมายเลขนะครับต่อโค้ดหมายเลข0908นะครับ0908น่าจะเป็น1908นะครับ1908 1908นะครับ เดี๋ยวผมแผนกล้องไปเรื่อยๆนะครับ ด้านหลังก็จะมีคำว่ารุ่นแจกทานนะครับรุ่นแจกทาน28 กรกฎาคม 64นะครับ28 กรกฎาคม 64ก็จะมีการต่อโค้ดด้วยนะครับ เป็นยันมินะครับอันนี้ก็คือ เหรียญแรกนะครับเหรียญแรก อันนี้ก็เป็นเนื้อทองแดงมันปูนะครับ ก็ถือว่าทำได้สวยงามนะครับ อันนี้ผมวางไว้ก่อนนะครับเหรียญที่1ต่อมาเรามาดูเหรียญที่2นะครับ เหรียญที่2กัน สีเหลืองอลามมาเลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังนะครับต่อโค้ดอะไรนะครับ นะครับออกสีเหลืองเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นยันมิเหมือนกันนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆน่าจะมองเห็นกันอยู่นะครับตรงโค้ดตรง กลางของยันมินะครับ นี่นะครับต่อโค้ดทอรอนะครับตัวนี้ก็คือทองเหลืองนะครับ ก็คือทองเหลืองทอรอตัวนี้นะครับ แล้วก็ หมายเลขนะครับ1239นะครับ1239นี่นะครับอันนี้ก็เป็น เนื้อทองเหลืองนะครับเหรียญที่2เนื้อทองเหลือง อันนี้เหรียญที่2นะครับ เหรียญที่3นะครับผม เหรียญที่3โอ้สวยงามเลยทีเดียวนะครับเหรียญนี้นะครับ นี่นะครับเพื่อนๆดูสีนะครับสีของเหรียญนะครับ นะครับ ถูกแสงไฟก็ออกเป็นแบบหลายสีเลยนะครับ สวยงามมากเลยทีเดียวนะครับ ตรงสังฆาติหลวงพ่อ มีการต่อโค้ดด้วยนะครับ แต่ว่าเล็กมากนะครับ เล็กมาก นี่นะครับ ทำผิวสีของเหรียญได้สวยงามมากเลยทีเดียวนะครับ ยิ่งถูกแสงก็จะสะท้อน ออกเป็นสีต่างๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าเป็นเนื้ออะไรกันนะครับตรงด้านหลังต่อโค้ดอะไรนะครับ อันนี้ก็เป็นยันมิเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมดูโค้ดนะครับว่าเป็นเนื้ออะไรนะครับตรงนี้ ทองเหลืองเดี๋ยวผมมองไม่ค่อยเห็นนะครับ เดี๋ยวผมขอส่องกล้องดูนิดนึงนะครับเป็นเนื้ออะไร ตามที่ผมส่องดูนะครับ ถ้าดูไม่ผิดนะครับถ้าดูไม่ผิด ก็คือจะเป็นโค้ดทลรนะครับ ทลรนะครับก็คือทองเหลืองผิวรุ้งนะครับ ทองเหลืองผิวรุ้งนะครับ สีผิวก็จะเหมือนตรงด้านหน้าที่เราดูนะครับก็จะออกเป็น สีของผิวรุ้งนะครับ นะครับ นี่นะครับผม เดี๋ยวเราดูเหรียญต่อไปกันเลยนะครับ อันนี้ก็ยังเป็น หลังยันมินะครับ ก็คือด้านหลังขององค์พระที่จริงก็คือจะมี2แบบนะครับจะมี2แบบ ต่อมาก็องค์ที่4นะครับ องค์ที่4อันนี้ก็จะออกโทนสีเหลืองเหมือนกันนะครับ สีเหลืองแต่ว่าก็ไม่ เหลืองเท่า องค์นี้นะครับไม่เหลืองเท่าองค์นี้ อันนี้นะครับสีก็จะแตกต่างกันนิดนึงนะครับ อันนี้ซ้ายมือก็คือเนื้อทองเหลืองนะครับเดี๋ยวตรงด้านขวาจะเป็น เนื้ออะไรครับองค์นี้นะครับ องค์นี้ ขอดูโค้ดนิดนึงนะครับ เป็นโค้ดสอเสือนะครับผมเป็นโค้ดสอเสือก็คือเนื้อสัตตะนะครับเนื้อสัตตะ อันนี้ก็เป็นหลังยันมิเหมือนกันนะครับ เนื้อสัตตะหลังยันมิแล้วก็หมายเลข1719นะครับอ๋อหมายเลขสวยเลยครับเลขนี้1719ต่อโค้ดสอเสือนะครับ ก็คือเนื้อสัตตะนะครับ องค์นี้เนื้อสัตตะ อันนี้คือเนื้อสัตตะนะครับตรงนี้ สวยงามนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเหรียญที่5กันนะครับ เหรียญที่5อันนี้ก็ เป็น ทองแดงมันปูนะครับทองแดงมันปู แต่ว่าขอดูด้านหลังนะครับ ทองแดงมันปู อันนี้ก็เป็น หลังยันมิเหมือนกันนะครับหลังยันมิ ทองแดงมันปูก็เหรียญต่อไปเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นทองแดงมันปูเหมือนกันนะครับ ทองแดงมันปูหลังยันมิเหมือนกันนะครับ ดูเหรียญต่อไปเลยนะครับ งานหน้ากากนะครับองค์นี้ งานหน้ากากสีทองอลามเลยนะครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับองค์นี้ นี่นะครับ อันนี้งานหน้ากากทองทิพย์นะครับ ออกลักษณะคล้ายๆเหมือนทองคำนะครับทองทิพย์ทองเหลืองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบสีดำรมดำนะครับ อันนี้นะครับเดี๋ยวเราดูด้านหลังกันนะครับ สวยเลยนะครับเหรียญนี้ ด้านหลังนี่นะครับ ที่เราดูผ่านๆมาก็คือจะเป็นแบบ หลังยันมินะครับแต่ว่าอันนี้ก็คือจะเป็น หลังยัน10นะครับหลังยัน10อันนี้นะครับ ก็จะมี ต่อโค้ดพิเศษด้วยนะครับอันนี้ก็คือยัน10แล้วก็ ต่อโค้ดนะครับตรงด้านนี้นะครับ อันนี้นะครับ จะต่อคำว่าพิเศษนะครับตรงนี้ด้านซ้ายมือ นะครับต่อโค้ดพิเศษ อันนี้ก็จะเป็นยัน10นะครับ อันนี้ก็เป็นหมายเลขนะครับ ถ้าดูไม่ผิดน่าจะเป็น478นะครับตรงนี้478อันนี้ต่อโค้ดพิเศษแล้วก็เป็นยัน10นะครับ แล้วก็ต่อโค้ดทอดดนะครับทองแดงลมดำนะครับ ทอดดนะครับตรงนี้ ทองแดงลมดำนะครับ รุ่นแจกทาน28กรกฎาคมนะครับ64เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็คือเป็น หลังยัน10นะครับ สวยงามนะครับงานหน้ากากทองทิพย์ด้วยนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีตรงนี้ก็คือต่อโค้ดทอดดใช่ไหมครับตรงนี้ ทองแดงลมดำแล้วก็จะต่อโค้ดทอรอตรงนี้ด้วยนะครับก็คือหน้ากากนะครับหน้ากากทองเหลืองหรือเขาจะเรียกกันว่าหน้ากากทองทิพย์นะครับหน้ากากทองเหลือง นี่นะครับ เหรียญนี้นะครับสวยงามมากนะครับเหรียญนี้ อันนี้ก็เป็นหลังยัน10ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราดูเหรียญต่อไปนะครับ ดูกันยาวๆนิดนึงนะครับลุ้นกันไปด้วยนะครับ งาน ลมดำเหมือนเดิมนะครับแต่ว่า ไม่ได้ลง หน้ากากนะครับ เป็นลมดำทั้งเหรียญเลยนะครับเหรียญนี้ นี่นะครับ เราดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับ ก็เป็นยัน10เหมือนกันนะครับ นี่นะครับก็จะต่อโค้ดอยู่ทางมุมด้านซ้ายเหมือนกันนะครับตรงนี้ นะครับ ทองแดงลมดำนะครับทอดอดอนะครับ อันนี้ก็ไม่มีงานหน้ากากนะครับเป็น หลังยัน10เหมือนกันนะครับ โอ้โหแต่ว่า โค้ดนะครับ โค้ดหมายเลขนะครับ โค้ดหมายเลข999นะครับ เดี๋ยวผมดูนิดหนึ่งไม่มั่นใจว่าจะเป็น444หรือเปล่านะครับ เป็นหมายเลข444นะครับไม่ใช่999นะครับหมายเลข444ตอง4เลยนะครับเหรียญนี้ ทองแดงลมดำนะครับ นี่นะครับตรงขอบก็จะเป็นแบบทองแดงนะครับ แล้วก็ลมดำหน้าหลังนะครับ สวยนะครับสวยทุกเหรียญเลย เดี๋ยวก็ดูกันต่อไปนะครับ อีก3เหรียญนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น มันปูเหมือนกันนะครับ มันปู แล้วก็ดูด้านหลังนะครับ ยันมินะครับ นี่ก็ น่าจะ3เหรียญแล้วนะครับที่เป็น ทองแดงมันปูนะครับ2เหรียญสุดท้ายนะครับ เหรียญนี้ก็จะเป็นงานหน้ากากทองเหลืองหน้ากากทองทิพย์นะครับ เนี่ยนะครับ ทองแดงมันปู หน้ากากทองเหลืองนะครับตรงนี้ แต่ว่าเป็นหลังยันมินะครับ หลังยันมิ อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับก็จะต่อโค้ดพิเศษนะครับตรงนี้ นี่นะครับตอกพิเศษนะครับ ตอกพิเศษ ได้หมายเลข2หลักด้วยนะครับตรงนี้ นี่นะครับหมายเลข2หลัก แล้วก็ตอกโค้ดนะครับ อันนี้ก็เป็นทองแดงทดปทองอทลนะครับ ทองแดงมันปูหน้ากากทองเหลืองนะครับ แต่ว่าต่างกับองค์นี้นะครับที่ เป็น งานหน้ากากเหมือนกันนะครับ อันนี้นะครับ เป็นงานหน้ากากเหมือนกันแต่ว่าอันนี้ก็คือเป็น ลมดำนะครับแต่ว่าด้านหลังจะเป็น ยัน10นะครับ องค์นี้องค์ด้านซ้ายมือจะเป็น ด้านหลังยันมินะครับ แต่งานหน้ากากทองเหลืองเหมือนกัน นะครับสององค์ สวยมากนะครับ เรามาลุ้นเหรียญสุดท้ายกันนะครับ ว่าผมได้เนื้ออะไรมานะครับ เหรียญสุดท้ายเหรียญที่11นะครับ เป็นงานหน้ากากเหมือนกันนะครับ งานหน้ากาก อันนี้ก็ต่างเพื่อนเลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้ ดูแล้วน่าจะเป็นเนื้อนวะนะครับ เนื้อนวะ เนื้ออัปปาก้านะครับดูแล้วน่าจะเป็นเนื้ออัปปาก้าแล้วก็เป็นหน้ากากนวะนะครับ ถ้าดูไม่ผิดนะครับแล้วก็คือเนื้ออัปปาก้าหน้ากากนวะนะครับเดี๋ยวจะว่าจะใช่หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปดูโค้ดตรงด้านหลังกันอีกทีหนึ่งนะครับ เป็นหลังยันมินะครับ หลังยันมิแต่ก็ตอกโค้ดพิเศษนะครับตรงนี้ นี่นะครับตอกพิเศษนะครับ เดี๋ยวผมแผนกล้องไปนิดนึงนะครับอันนี้ก็จะเป็น หมายเลขนะครับหมายเลข3หลักนะครับสวยเลยทีเดียวนะครับ154นะครับหมายเลข154แล้วก็ ถูกต้องนะครับ ก็คือโค้ดจะเป็นโค้ดออ่างกับนอหนูนะครับด้านซ้ายก็คือออ่าง ด้านขวาก็คือนอหนูนะครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้นะครับ ก็คือเนื้ออาปาก้าหน้ากากนวะนะครับเนื้ออาปาก้าหน้ากากนวะ นี่นะครับตรงด้านหน้านะครับ อาปาก้าหน้ากากนวะนะครับ นี่นะครับ เหรียญแจกทาน100 ปีนะครับหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมวัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์นะครับ